สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ งานเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับทุกคนนี่ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่จะซื้อของเก่านะครับ นี่ครับดู ในคลิปผมเลยครับเป็นตัวอย่าง ผมซื้อแบบนี้ครับมากกองไว้แบบนี้นะครับ นี่คือเครื่องใช้ไฟฟ้าของผมนะครับ นี่ครับ มีทุกอย่างนะครับที่ผมซื้อเป็นพลาสติก เป็นเครื่องซักผ้านะครับ แต่ไม่มีแต่เศษเหล็กนะครับเพราะว่าเศษเหล็กผมไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าผมซื้อแต่พลาสติกเพราะว่าผมบดพลาสติก พลาสติกแข็งนี่ครับ ซื้อมากก็ไปกองกองไว้แบบนี้รอคัดแยกนะครับ พลาสติก ปัจจุบันนะครับ พลาสติกแข็ง อย่าไปซื้อแพงครับเพราะว่า คู่แข่งเยอะนะครับแข่งราคากันสูงนะครับ ถ้า ใครอยากมีกำไรหลายนะครับ ซื้อน้อยๆนะครับ ดีกว่าเราไปซื้อหลายๆแพงๆอาจเฮ็ดให้ เราขาดทุนได้นะครับเวลาเราส่งออกอาจโดนหักนะครับ นี่คือการคัดแยกพลาสติกของผมนะครับผมจะแยกกองไผ่กองมันมันยังบ่หลายนะครับ นี่ครับส่วนหนึ่งผมก็บดไปแล้วนะครับผมบ่ได้ลงคลิปนะครับ นี่คือส่วนที่ผมบ่ทันคัดแยกซื้อมากกองกองไว้แบบนี้นี่ครับ กองไว้แบบนี้นะครับมาคัดแยกอีก ที่หนึ่งครับกองไว้ของใครของมันนะครับ นี่ครับ มีหลายอย่างนะครับ ส่วนราคานะครับ ก็ไปติดต่อโรงงานนะครับโรงงานที่ส่งเขาจะ บอกราคาเราเองนะครับ ส่งโรงงานนะครับพวกนี้นะครับ พลาสติก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ท่านใดนะครับ ที่สนใจทำอาชีพพลาสติกรีไซเคิลอย่างมีอาชีพนะครับเข้ามารับ ชมรับ ติดตามได้นะครับ พลาสติกที่ ทุกคนเห็นเนี่ย คือพลาสติกอ่อนนะครับเอาง่ายๆคือพลาสติกอ่อนนะครับ พลาสติกอ่อนนะครับ มีหลายราคานะครับ กับบ่แตกต่างกับพลาสติกแข็งนะครับ พลาสติกแข็ง จะเป็นประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ พลาสติกอ่อนนะครับ ก็มีหลาย ราคาเหมือนกันนะครับ แพงสูงสุด สิบเจ็ด สิบแปด บาทนะครับ พลาสติก นี่ คือ พลาสติก กวด กวดนี่ มี สองสามประเภทนะครับนี่ยกตัวอย่างนะครับ อย่างกวดแบบนี้นะครับ กวดแบบนี้ก็คือกวด เป่านะครับ เฮเตจังนูผมจะว่าเป่าครับ มันมีภาษาอังกฤษนะครับนี่ภาษาอังกฤษ อยู่ ลูกสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยม คือการรีไซเคิลนะครับลูกศรรีไซเคิลพลาสติกนะครับ นี่ครับ คือ เป่านะครับ นี่ อันนี้นะครับมันบ่มีนะครับ มันบ่มีนี่ ผมจะตีเป็น พีๆไปเลยนะครับนี่ครับ เออมีอยู่ครับนี่ตัวนี้มีเห็นป่ะครับนี่นี่นี่ นี่ตัวภาษาอังกฤษนี่ครับ ทุกกวดนะครับเออมันจะมีนะครับแล้ว คัดแยกสีนะครับ แยกชนิดออกนะครับ อย่าให้ปนกันนะครับ ก็มี พี อี นะครับ พี พี นะ มีเป่านะครับพลาสติก ก็บ่แตกต่างกับพลาสติกแข็งครับพลาสติกแข็ง พี อี ก็มีนะครับ พี อี พี ซี นะครับส่วน ผู้ใดจะเริ่มต้นทำนะครับอันดับแรกนะครับ ซื้อมากองไว้แบบนี้นะครับนี่ นี่ครับแต่ละคนนะครับ คิดบ่เหมือนกันนะครับบริหารไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ซื้อหน่อยซื้อหลายนะครับของผมนะครับจัดการแบบพอเพียงซื้อแบบพอเพียงนะครับ บ่หลายนะครับแต่ผมซื้อ ทุกอย่างนะครับ นี่ครับพลาสติกของผม <coughs> นี่ครับลังประเภทลังก็ได้ประมาณ ยี่สิบลัง นะครับสิบกว่าลังผมเอาไปขายนะครับผมขาย หลายอย่างนะครับ กวดพอบกวดได้อย่างเล็กน้อยผมก็ไปขายนะครับส่วนที่ผม บดนะครับก็คือพลาสติกอีกส่วนหนึ่งผมก็จะแยกไว้บดแกะแกะแกะไว้แบบนี้นะครับ นี่คัดแยก ส่วนพลาสติกแข็ง นี่ พลาสติกแข็งก็ หลายเหมือนกันนะครับ ผมก็จะใส่กระสอบไว้รอ รอคัดแยกนะครับพลาสติกแข็ง พลาสติกแข็งของผม มาจากไหนครับ มาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าแล้วมีลูกค้าเอามาส่งผมนะครับ นี่ครับที่กองอยู่นี่ส่วนมากลูกค้าเอามาส่งนะครับ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมซื้อมาแยก ชิ้นส่วน นี่ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าจะเป็นพลาสติกพีๆนะครับ พีๆนะครับ นี่ จะเอามา ใส่กับประเภทกวดนะครับ ส่งโรงงานเดียวกันนะครับประเภทกวดขู่ทางกระมังนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาขึ้นอยู่กับ เราคัดแยกได้นะครับทุกคนแพงสูงสุด สิบเจ็ดบาทก็ผมว่าแล้วครับ มันก็เริ่มต้นสีนะครับสีมันก็อยู่ที่หกเจ็ดแปดบาทนะครับ ก็ก็มีหลายโรงงานนะครับก็แล้วแต่ ใครจะคัดส่ง ขึ้นกับข้อตกลงของโรงงานนะครับเขาจะซื้อให้เราแบบไหน หักอีก นะครับ นี่ครับ พลาสติก นี่คือโครงทีวีของผมนะครับ ผม ก็เลยต้องซื้อ หลายๆอย่างนะครับ เพื่ออย่างหนึ่งได้กำไรหน่อยนะครับก็ไปเอาอีกหนึ่งตัวที่ได้กำไร หลายๆนะครับ นี่ครับ ก็มีทั้งพลาสติกแข็งพลาสติกอ่อนนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับที่ผมแยก แล้วมีโลมิเนียมนะครับ ที่ผมแยกนะครับนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ผมรับซื้อบอร์ดนะครับ บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ อีกส่วนหนึ่งผมก็แยกเอานะครับอยู่น้ำพลาสติกแข็งนะครับ ที่ผมลงคลิปนะครับเขาไปติดตามได้นะครับนี่คือพลาสติกสีดำนะครับ ส่วน พลาสติก นี่ครับที่ผมก็กองไว้ อีกส่วนหนึ่งผมก็บด ใส่กระสอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ก็ <coughs> เหลือแต่ผมจะซื้อมาเพิ่มนะครับนี่ครับ วันนี้นะครับผมก็จะไปรับซื้อมาเพิ่มนะครับ ประเภทขวดนี่ครับล่อคัดแยก นี่ครับกองคัดแยกไว้แบบนี้นะครับ นี่ชั้นตู้เย็นนะครับจะบดง่ายจะแพงนะครับ ทำง่ายนะครับ แต่ว่า มันบ่ค่อยมีนะครับหายากมากครับพลาสติกประเภทนี้นะครับ ไม่ค่อยมีพลาสติกใสนะครับ <coughs> ก็เหมือนกับใส พีๆนะครับกับแห้งคือกันครับ ใสพีๆแต่ข้อเสียของพีๆก็คือมันเบานะครับ ใสพีๆแต่ว่าพลาสติกแข็งมันหนักนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมี แต่ก็อยู่ที่เครื่องบดด้วยนะครับทุกคน <coughs> การบดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคน บดแต่พลาสติกแข็งพลาสติกอ่อนบดบ่ได้นะครับ มันบ่ขาด ก็แล้วแต่ เครื่องของเราด้วยนะครับ ส่วนส่วนนี้ เป็นโทรทัศน์นะครับ นี่โทรทัศน์อีกมุมหนึ่งก็มี มีหลายมุมนะครับ โทรทัศน์เก่าผม นี่ครับ โทรทัศน์ ตู้เย็น มีหลายอย่างมากเลยนะครับ โทรทัศน์ตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับ ตู้เย็นเก่านะครับ รอชำแหละนะครับ นี่ครับ แยกชิ้นส่วนเหล็กส่วนเหล็กพลาสติกส่วนพลาสติกนะครับ นี่ครับ คือ เครื่องซักผ้านะครับ กับตู้เย็นเก่านะครับ ส่วนพลาสติกของผมอีกมุมหนึ่งนะครับ โทรทัศน์ย้ายกันอยู่นะครับ อยู่หลายมุมว่าท่านเก็บมากอง กันไว้นะครับ นี่ ไผจะเริ่มต้นนะครับ ซื้อ ของเก่านะครับ ต้องไปศึกษาดูตัวอย่างก่อนนะครับ ว่าเราจะลงทุน เฮ็ดแบบไหนนะครับ มีหลายอย่างนะครับที่ให้เลือกนะครับ ถ้าเราเลือกลงทุนถือจัดการใดครับ ก็จะมีกำไรนะครับอันเฮ็ดบ่ได้กำไรก็จะลดลงนะครับ ก็จะขาดทุน นี่ครับ ผมก็ลองผิดลองถูกมาหลายนะครับ นี่ครับ นี่กองนี่คือโลมิเนียมของผมนะครับ โลมิเนียมของผมเล็กๆน้อยๆนะครับ เฮ็ดแบบพอเพียงบ่หลายนะครับ โลมิเนียมของผมนะครับ นี่ครับ ต้องคัดแยก แยกออกมานะครับ นี่คือกองโลมิเนียมนะครับ นี่ครับ ส่วนมากจะเป็นพวก โลติดนะครับ เครื่องรถใหญ่เครื่องตัดหญ้านะครับ ที่ผมซื้อมา ก็ซื้อมาบ่แพงนะครับ ตามโรงงานซื้อนะครับ ที่ผมรับซื้อนะครับ เอามาคัดแยกเองนะครับ นี่โทรทัศน์อีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับ มีอยู่ทุกซอกทุกมุมรถโทรทัศน์ของผม นี่ครับ ส่วนนี้บ่ทันชำแหละนะครับ ส่วนนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกคนนะครับ จากประสบการณ์นะครับ